คุณอาริมาครับ คุณเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่ามีคนขโมยอาวุธคุณไปเล่น โอ้ฉันไม่สงสัยอะไรเลยนะ เฮ้ย ยุ่งอะไรวะ โอ้งั้นเหรอครับ งั้นคุณดูนี่หน่อย เฮ้ย แกหยิบอาวุธฉันไปได้ยังไงไปละจ้า ไปละจ้าวู้ ยี่ฮิว เอาละกลับเข้าเรือสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม Earthquake GamerChannel นะ วันนี้นะครับผม ก็ รีวิวอาวุธตามเดิมครับ CCG ไอซา
ใครบอกให้หยิบเอามาเล่น
ก็นะครับ
ใครบอกให้เอามาเล่นเอามาเล่นเนี่ย
เทพทูแต่ต้องได้หรือเปล่า ดูก่อน ว้าว เทพทูแต่ต้องไม่ได้ <laughs> เทพทูแต่ต้องไม่ได้ <laughs> อันนี้เราก็จะมาอยู่กับคุณจูโซนะครับผม ขายอาราตะโจ๊กเกอร์นะฮะ250 ล้าน ขายแพงว่ะ <coughs> RC อีก2 ล้าน <coughs> ตาย แม่งแพงมาก แพงมากๆ ก็นะครับ อาวุธนี้นะ อยู่ใน150 ล้านนะครับ ก็เลเวล300ใช้ได้ ก็ผม349พอดีก็ใช้ได้นะฮะ ก็มีอยู่ด้วยกัน2โหมดนะ ก็ skill 1เฮ้ย ลองตีก่อน ลองตีก่อน skill 1จิ้มตาปุ๊บปุ๊บ กินกิน ผมไปสุ่มสีมาใหม่ สีดำชมพูไม่ค่อยชอบอ่ะ ก็เลยไปสุ่มอ่ะ ก็เลยได้สีนี้ นะครับ อ่ะ ลอง skill กันเลย skill 1ฟุบพุ่ง พุ่งไประยะไกล ระยะไกลใช้ได้นะครับผม ดูจากตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ ฟุบจนถึงเลยนะครับ ถึง ฟุบโอเค <coughs> skill 2พุ่งเหมือนกันครับ ฟุบ <coughs> เอาใหม่
อย่าเล่นเก็บไม่เปิดมาเล่น
พุ่งฟุบ ก็จะระยะไกลกว่านะครับ
กระโดด
ก็ซุบ ฟุบ
จบกระโดดกลับ
skill ต่อเรื่อยๆ skill 3ครับ skill ultimate ของในร่างนี้ก็คือ นี่ฮะ
เปิดไม่ได้แล้วเดี๋ยวจบมันกระโดด
เวลามีคนมาตีแล้วใช่ไหมไอบะหมี่เกี๊ยวมันก็จะขึ้นมา หมดละ เปิดใหม่ เนี่ย ตีปุ๊บก็ตาย อ่ะ ลองตี ตีปุ๊บตายเห็นไหม สามารถใช้ฟาร์มได้ดี ต่อมา skill 2ไปต่อมาในร่างสองนะครับ กด special เป็น skill ไว้อันไว้ฟาร์มเลย โกงมาก ปุ๊บเนี่ยสอง skill E มันจะเด้งขึ้นมานะครับสองตัวตายหมด skill R ฟืบมันจะเด้งไปตรงนู้นยาวๆเลย ก็ไก่มากๆปุ๊บโดนแค่ฝั่งเดียว skill F ฟึบอะไรนะ มองไม่ทัน นึกว่ารอบข้าง F โอ้โห แบบหลายระยะเลยเอือตายฟึบฟึบโอ้โห แบบโอ้ยโกง โกงจะจัดห้องก็สำหรับสาย PVP ชอบนะครับ ส่วน <coughs> อาราตะเดี๋ยวจะมารีวิวคลิปหน้า โอเคป่ะ บ๊ายบาย วันนี้อาวุธใหม่มา